นักเรียนทั้งหมดลุกขึ้น นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
โอเค สวัสดีค่ะนักเรียนทั้งหมดนั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับคุณครู
โอเค อ่ะวันนี้นะคะ กิจกรรมคุณครูจะพาพวกเรานะคะทำกิจกรรมนะคะมี คลิปวิดีโอนะคะ มาให้เด็กๆดูนะคะว่า เครื่องบินเนี่ย ที่เราจะทำเนี่ยนะคะ มันจะบินไปได้ไกลต้องมีหลักการอะไรอ่าดูนะ
ครูดูให้จบเลยอ่ะ
ได้นะคะ
เจ็บน้ำไม่
ไวมากนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีการแข่งขันด้วย รายบุคคลนะ เพราะว่าเครื่องบินแต่ละคนคุณครูให้ทำ
ครูเอากี่คนอ่ะ
โอ้ผมไม่ถนัดอะครูผมลืม
ครูเอาคนชนะกี่คนอ่ะ
อ่ะ อะไรนะคะ
เอาคนชนะกี่คน
ผู้ชนะก็ต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้นสิลูกต้องมีกี่คนได้
ครูสามได้ไหมครูน่ะหนูอยากเอา
ผู้ชนะมีเกินสามได้เหรออ่ะที่คุณครูให้ดู อันนี้เป็นเครื่องบินนะคะเป็น
ครูเมื่อกี้ผมเจอแบบนั้นก็พูดแรงหลังเลย
อ่าเป็นเครื่องบิน
ดูน้ำผมดูน้ำ
อ่ะคุณครูถามก่อน เครื่องบินที่เด็กๆเห็นแบบนี้มันทำอย่างไรทำไมเครื่องบินมันถึงเคลื่อนที่บนท้องฟ้าได้
มีเชื้อเพลิง
อ่ามันใช้เชื้อเพลิงใช่ไหม
แรงใบพัด
อ่ามีเชื้อเพลิงมีแรงใบพัดที่ทำให้มันสามารถ
แรงหัวแหลม
เคลื่อนที่ได้อ่ะ
หัวแหลม
อ่ะ
แรงโกนอ่ะครูพลังงาน
อ่าผักแรงกลนอ่าพลังงานกลที่คุณครูบอกว่ามันจะต้องมีการ
พลังงานลมด้วย
เคลื่อนที่นะคะอ่ะทีนี้
แล้วก็ความเบา
อ่า ถามต่อว่าแล้วถ้าเครื่องบินเนี้ยมันใช้หนูบอกว่าเชื้อเพลิงแล้วแล้วอะไรที่ทำให้เครื่องบินกระดาษของเราเนี่ยนะคะ มันเป็นยังไง มันสามารถเคลื่อนที่ไปได้เพราะใช้แรงจากไหนอ่ะมันไม่มีเชื้อเพลิงอ่ะ
แรงผลัก
อ่ะแรงผลักแรงผลักจากไหน
แรงลมแรงลมดันนี่ดันดันเครื่องบินของเรา
อ่า แรงดันเครื่องบินหมายถึงตรงบริเวณไหนคะเด็กๆรู้ไหมว่าตรงไหน
ตรงด้านหลังตรงปีก
ตรงปีกนะคะ ก็คือตรงใต้ปีกนะคะเขาเรียกว่าลมใต้ปีกที่จะทำให้ยกให้กระดาษหรือว่าเครื่องบินของเราเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้นะอ่ะคุณครูถามว่า ลักษณะเครื่องบินแบบใดที่ทำให้นี่เครื่องบินของเราไปไกลได้ขนาดนี้ มันจะต้องมีลักษณะอย่างไร
ความแหลม
ความแหลมความแหลมคือความแหลมของตรงไหน
ของหัว
อ่ะของอ่ะหนึ่งของหัวของหัวถ้าหัวแหลมมันจะไปได้ไกลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เราคิดว่านะอ่ะอันที่สองที่คิดว่าจะทำให้มันไปได้ไกลคืออะไร อ่ะแรงผลักอ่ะหนึ่งคือทำออกแบบเครื่องบินให้หัว
แรงผลักแรง
แหลมและก็มีแรง
ค่ะ
ผลักใช่ไหมคะแรงผลักอ่ะที่ทำให้เครื่องบินของเราเนี่ยไปได้ไกล
เพราะตอนผมปาดหัวมันฉีกผมก็เลยพับหัวมันมาเก็บไว้ข้างใน
อ่า
แล้วก็มีแรงถ่วงนิดนึงแล้วก็ปาได้ไกล
อ่าเขาเริ่มจากการที่มันเกิดปัญหาเพราะเฟสบอกว่าหัวของเฟสความจริงมันต้องแหลมใช่ไหมแต่ว่ามันเกิดการฉีกเฟสมีการเก็บหัวเข้าไปข้างในและมีการเหมือนเป็นการไปถ่วงหัวใช่ไหมถ่วงหัวนะคะให้ขึ้นไปดังนั้นนะคะ มันก็เลยทำให้เครื่องบินของเฟสไปได้
เราได้รู้กันแล้วครับว่า อันไหนไกลอันไหนไม่ไกล
อ่าเทคนิคที่ไปได้ไกลคืออะไรคะเฟส
แรงผลัก
อ่าแรงผลักแล้วก็มีอะไรอีกคะ
แรงต้าน
อ่าแรงต้านเก่งมากค่ะโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ